สวัสดีครับสมาชิกทุกท่าน ผมในนามตัวแทนของแอดมินกลุ่มทานบุญบารมีศิษย์หลวงพ่อกวยนะครับ วันนี้ผมก็จะนำเสนอ รวมเกี่ยวกับ มวลสารเสกของหลวงพ่อกวยที่ อาจารย์เฒ่าได้มอบหมายมาให้นะครับ นี่ก็คือสุดยอดของมวลสารที่หลวงพ่อกวย ครั้นตอนที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ท่านได้ปลุกเสกเอาไว้ และได้นำแจกจ่ายให้ลูกศิษย์ลูกหาที่สนิทนะครับผม ก็จะมีหลาย อย่างด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็น พระธาตุทรายทอง หรือไม่พระธาตุทรายทองก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ ตามด้วยผงพระกิ่งตะไบ ท่านสวนหลวงพ่อท่านสวนก็คงจะเป็นเกจิอาจารย์ยุคเก่าๆนะครับครูบาอาจารย์ของหลวงพ่อกวย ตามไปด้วยประหลอดดำครับผม หลายสิ่งที่นำเสนอนี่ล้วนแต่เป็นของที่หายากนะครับผม ตามไปด้วยเหล็กไหลเพลิงครับ อันนี้ก็พุทธคุณก็เด่นดังในเรื่องของ ความเหนียวครับ ตามไปด้วย พระธาตุพุ่มข้าวบิน อันนี้ก็มีทั้งเม็ดเล็กเม็ดใหญ่แล้วแต่วาสนาของใครจะได้ยังไง อันนี้ผมจะทำเป็นกล่องสุ่มไปนะครับ ถ้าเกิดใครได้เม็ดเล็กก็ไม่ต้องเสียใจ เพราะว่า ทุกเม็ด ล้วนแต่หลวงพ่อกวยปลุกเสกเหมือนกัน เพราะมันมีเท่านี้จริงๆครับผม ถ้าผมเลือกได้ผมก็อยากให้ทุกคนได้ก้อนใหญ่ ตามไปด้วยพระธาตุเมล็ดผักกาดนะครับผม มวลสาร มีแต่ที่หายากๆนะครับ ตามไปด้วย ก้นชนวนของลูกปืนเสกนะครับผม ตามไปด้วยพระธาตุอรหันต์108 <coughs> โทษครับ ตามไปด้วยผงของสมเด็จพุทธจารย์โตนะครับผม เป็นมวลสารของสมเด็จแตกหัก ที่เกี่ยวกับสมเด็จ ได้เอามาบด รวมกันนะครับผม ท่านเก็บสะสมมาหลวงพ่ออันนี้เป็นหลวงพ่อกวยเก็บสะสมมานะครับ ซึ่งไม่เกี่ยวกับ อาจารย์เฒ่าเก็บสะสมมา เพียงแต่ว่าถ้าหลวงพ่อกวยท่านมอบ ให้กับอาจารย์เฒ่ามาเก็บไว้ และที่หายากก็คือข้าวตอกพระร่วงนะครับข้าวตอกพระร่วง อันนี้หายากจริงๆจะมีอยู่แค่20เม็ดเท่านั้นอยู่กับผม20เม็ดเท่านั้นนะครับ ขอบอกเลย ตามไปด้วยจีวร ที่ทันตัวหลวงพ่อปลุกเสกนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นหินพลอยเสก ผมได้มาเป็นก้อนใหญ่ ท่านอาจารย์เท่าบอกให้เอาไปทุบทุบทุบ แล้วก็นำแจกจ่าย ให้ลูกศิษย์ลูกหานะครับ ที่เข้ามาร่วมทำบุญกับทางกลุ่ม ตามไปด้วยเส้นเกศาของพ่อ เส้นเกศาผมบอกได้เลยนะใครที่ได้ไปก่อนหน้านี้ถือว่าโชคดีนะครับ ตอนนี้เริ่มจะหมดแล้ว เริ่มจะหมดแล้ว ก็จะมีแบ่งปันได้อยู่คนละนิดคนละหน่อยนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายก็คือทรายเสกครับ ทรายที่หลวงพ่อเสกไว้ทำวัตถุมงคลเมื่อสมัยก่อนนะครับ อันนี้ก็จะหมดแล้วเหลือน้อย เห็น พ่ออาจารย์เท่าท่านบอกนะครับผม ทุกอย่างมวลสารทุกอย่าง ที่ท่านเห็นอยู่นี้ ผมจะนำมาไว้อยู่ในขุน หัวขุนอันนี้ ให้ท่านเก็บไว้บูชา ผมบอกได้เลยว่าสุดยอดล้ำค่าหาที่ไหนเสมอเหมือน ครับผม อดใจรอนะครับสำหรับท่านที่สั่งจอง อดใจรอนิดนึง เดี๋ยวผมจะทยอยค่อยๆใส่ครับผม ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ